เออวายสวยเนี่ย เอ้ย เต็มหน้า เออ สวยงามพระรามแปดเออ เออ สักหน่อย เปลี่ยนเป็นวายนั่นแหละสวยดอกนี้ปังเปลี่ยนเป็นวายนั่นแหละดอกนี้สวย นี่ เอ้ย เบียร์เข้าต่อ เอ้า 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 บอกจะไปนิดเดียว scatter จะลงอีกแล้ว
คำเตือนเด็กอย่ามานั่งดูคนเดียวอีดอกเนี่ยมึงเห็นไหมมันมีแต่คำหยาบเนี่ยถ้ามึงอยากดูจริงๆไปเรียกพ่อกับแม่มึงมาดูด้วยเลยมานั่งดูคนเดียวเดี๋ยวกูก็ผิดอีกไปเรียกมา
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาแล้วกับช่องตัวตึง ชาแนล นะจ๊ะ มาที่เกมภูติจิ๋วเนี่ย ก็เริ่มกันเลย เพราะว่าเวลามาเกมนี้ก็ bet เยอะหน่อย เพราะมันแตกยาก โอเค พกทุนมาด้วยสองพัน สองพัน มันแตกยากอะทุกคน ลอง bet สิบก่อน เคยมากี่โอ้ เอ้า เข้าเชย พูดจิ๋วนี้ต้องเข้า scatter ทั้งหมดสี่ตัวหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่ เออ วาย สวยเนี่ย เอ้ย เต็มหน้า เฮ้ยเอ้ย เออ สวยงามพระรามแปด สุดยอด สุดยอดเต็มหน้า มาเกมนี้ต้องพกทุนมาเยอะจริงๆ เพราะว่าเวลามันแตกเนี่ยมันแตกหนัก แต่ว่ามันแตกยากหน่อย เดี๋ยวปรับ bet ขึ้นเลย เพราะว่ามันมันแตกลายมันได้ สังเกตลาย slot ง่ายๆทุกคน ถ้าเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยแตกเนี่ย อย่าให้เปลี่ยนเกมเลย แต่ถ้าเข้าไปแล้วมันแตกเนี่ย เออ น่าคุย น่าคุยกัน โอเค ไปต่อ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ที่ไหนแล้ว ไม่ลงเลย ลองเทอร์โบดิ โอ้ เทอร์โบยิ่งดูดเงิน โอ้ เออ เออ สักหน่อย เปลี่ยนเป็นวาย นั่นแหละ สวยดอกนี้ ปัง เกือกมา เออ เจต่อ สวย สุดยอด สุดยอด เออ ไหลต่ออย่างนั้นนะทุกคน เอ้า เหลือ scatter อีกตัวเดียวทุกคน มาว่า มาว่า เอ้ย เข้าด้วย สุดยอด ไปไป คุ้มละ bet สามสิบ เอ้า แถมอีกตัวได้ห้าตัว มา มา โอ้ ใจขึ้นเลย ใจขึ้นเลย เอาเอาเอา ข้อให้ลงข้อให้ลงพอ ลงเป็นพอ ทุนสองพันทุกคน จบสักห้าพันก็พอแล้ว <coughs> อีกนิดหน่อยเนี่ยจบสักห้าพันเออ เออ เอาวะลงอีกหน่อยเอ้ยหน่อยจริง หน่อยจริงๆ เฮ้ยเอ้ย เกมแบบนี้เกมไว้ทุกคน เกมไว้ ใครไม่ค่อยมีไม่แนะนำให้เล่นนะทุกคนเราเราเล่นคำๆของพวกนี้ อย่าไปจริงจังของพวกเนี้ย เอาคำๆถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโชคของเรา แต่ว่าของพวกนี้เอออย่าลืมตั้งเป้าไว้ ตั้งเป้าไว้แล้วไปเลย ตั้งงบไว้ตั้งเป้าไว้ได้เท่าเป้าแล้วก็พอแต่ว่าถ้ามันเกินเป้าไปหน่อยก็เอาไว้ที่เกินไปเล่นต่อ จะได้ไม่เจ็บ ไปไป อือหือ ค่ายนี้แม่งดีจริง ใครสนใจนะ ที่จะมาเล่นค่ายเดียวกันอยู่ใต้ลิงก์ จะปักหมุดไว้ให้เออ เฮ้ยสิบลงสิบลง โอ้สิบไม่ลงแถวสามโคตรเซ็ง มาว่ะมาหน่อยมาหน่อยเออเอาหน่อย เจเจมาเจมา เอ้ยเกือบมาแทนสุดยอด เอาละ เนี่ยพอมันเกินเป้าเราไปหน่อยนึงเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ห้าพัน ที่เหลือ ก็แล้วแต่จะพิจารณาว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่เรานั้นจะไปต่อ จะไปต่อคิดว่าไหวเห็นปะเออ เออน่าจะพอตรงนี้แหละ เอ้ย ดีจริง เอาสักให้มันเต็มหมื่นนะนะ ก็จะกำไรสักแปดพัน มันจะเป็นไปได้ไหมลดไปเรื่อยๆ เออเปลี่ยนเป็นไม้นั่นแหละดอกนี้สวย นี่ โอ้สวยจริง เอ้ยเบียร์เข้าต่อเอ้าเอ้าเอ้าบอกจะไปนิดเดียว scatter จะลงอีกแล้ว โอ้ไม่ลง เอาลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ ลุ้นต่อลุ้นต่อ มาวะ เอ อีกตัวเดียวทุกคน ว่าจะคำๆสักหน่อย แตกจริง เออ โอ้ย ลุ้นเหนื่อยจริงลุ้นเหนื่อยจริงลงยากอะ แต่ไหลดีนะถือว่าไหลดีมาก เออพอละมั้ง โอ้ย ลุ้นจนท้อ ท้อแล้ว ท้อแล้วทุกคนท้อแล้ว โอ้ ไม่ให้ท้อได้ไงทุกคนดูดิ แต่ว่ามันไล่ดีโอ้โห นั่นแหละ <coughs> เคลงมาให้มันจบ scatter ไม่ต้องลงละนั้นผมบอกไม่ลงลงเฉย เอาดิเอากับมันดิ ไล่ดีไม่พอ โอ้เกมนี้มันเก่าจริงทุกคนแบบไม่มาเป็นปีอะ เกือบลืมไปเลยว่ามีเกมนี้ เพราะมันแตกยาก ทุนสองพันทุกคน กำมือแน่นแล้วเนี่ย ได้สักหมื่นสองก็กำไรหมื่นหนึ่งก็พอ มาเฉยใครจะไปคิด เอาว่ะ ไล่ว่ะ เออ ภูมิใจใช้เลยจึ้ม ลงแต่ตัวน้อยๆนมปงนมปังเออ สีทองเปลี่ยนเป็นไวไล่นมปังสวย เยี่ยเอ้ยดีจริง คุ้มแล้วคุ้ม คุ้มจริงคุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มกว่าแฟตปลาทองคุ้มกว่าแฟตปลาทองก็เล่นขายนี้กับเรา เราก็ลองเล่นไปหลายๆค่ายนะทุกคน แต่บังเอิญเจอ ที่มันแตกหนักแล้วมันถอนได้อะ ไปไป มามา โอ้โห ขอหนักๆอีกสักตัวดิ อันนี้เล่นแบบไม่หวังอะไรแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่าแค่นี้ก็เต็มเปี่ยม แบบไม่หวังอะไรละอีสามหมุนไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็สุดๆแล้ว สุดๆจริงๆสุดจริง ไม่รู้แล้วปล่อยไหลเลยปล่อยไหล อย่าลืมทุกคนถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกมอะไรก็บอกกันมา จัดให้ สิบหน้านี้ อือหือ แต่มันลงอยู่ตัวน้อยๆทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันไหลดีนะ พกมาสองพันนะทุกคน จบไปที่หมื่นห้ากำไรหมื่นสามโอเค คลิปเราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะเนี่ย โอเค ไม่ไปต่อละพอละ เท่านี้แหละ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย